ทุกคนรู้ไหมครับว่าองค์เทพอยู่ด้านในเนี้ยทำให้คนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับ สิบสอง ล้านบาท และที่สำคัญมากกว่านั้นคือ พระองค์ท่านเนี่ยทำให้คนสำเร็จรวมกันหลายสิบล้านบาทหลายพรมากๆ พูดแค่นี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าองค์ไหน คือ แก่เลยไหม เดี๋ยวเราจะไปดูดูพร้อมกันเพราะพระองค์ท่านเนี่ยมาจากอินเดียเพิ่งส่งตรงมาจากอินเดียแล้วจะมาทำพิธีในงานคเนศจตุรถีที่จะถึงนี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป จนถึงวันที่ หก กันยายนเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราทุกคนก็จะเห็นอาจารย์ก็ทำพระพิฆเนศหลายอย่างบูชาพระเทพมาหลายพระองค์เนาะแต่มันเหมือนแบบทุกอย่างจัดสรรครั้งประมาณต้นปีที่ผ่านมาอาจารย์ไปที่อินเดียแล้วครูบาอาจารย์ท่านก็บอกไว้ว่าเดี๋ยววันหนึ่งจะได้รับคำตอบว่าเทพองค์ไหนที่เป็นเทพประจำตัวเทพองค์ไหนที่จะมาประทานความสำเร็จให้กับลูกหลานที่ประเทศไทย ทีนี้ในช่วงที่ผ่านมาอาจารย์ก็บูชาเทพทุกพระองค์นะครับรักทุกพระองค์มากๆแล้วทุกพระองค์ก็ประทานหลายอย่างมากแต่อยู่ดีๆนะครับมีช่วงจังหวะหนึ่งทุกคนจำได้ไหมว่าอยู่ดีๆปรุโชตัมเนี่ยท่านพราหมณ์ก็โผล่มาที่เทวาลัยพอมาถึงปุ๊บเสร็จเรียบร้อยพิธีกรรมพิธีการทุกอย่างเนี่ยก็โดนหลีดไปทางเหมือนอินเดียใต้หมดเลยตอนแรกเราก็สงสัยเอ๊ะทำไมเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จำครูบาอาจารย์ไว้ว่าทุกอย่างจะโดนจัดสรรมาเองทีเนี้ยการจัดสรรในครั้งนี้ทุกคนงงไหมว่าเราไม่มี plan ว่าจะรับพราหมณ์เข้ามาที่เทวาลัยเพิ่มแต่อยู่ดีปรุโชตัมโผล่มาที่จักรพรรดิเทวาลัยแล้วก็มาคุยกันเสร็จเรียบร้อยอาจารย์ก็รู้สึกชอบเขาคำว่าชอบคือคนเนี้ยอยากให้มาร่วมงานด้วยกันจังมาทำพิธีด้วยกันมาเผยแผ่บารมีองค์เทพด้วยกันจังก็พอมาทำปุ๊บก็ได้ทำพิธีที่เราทุกคนฝากดวงกันเข้ามาหลายพิธีและที่สำคัญคือทุกที่ที่อาจารย์อยากไปอยากมีอยากได้ได้แบบตามนั้นหมดเลยนอกเหนือจากนั้นนะครับจนมาเจอกับองค์พระนารายณ์บารจีองค์พระนารายณ์บารจีเนี่ยก่อนก่อนที่อาจารย์จะบินไปหาไปกราบพระองค์ท่านที่ติรุปตินะครับทุกคนรู้ไหมว่าอาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าถ้าเนี่ยคือองค์เทพที่จะมาประจำที่จักรพรรดิเทวาลัยขอให้การทำพิธีตันตระพระนารายณ์บารจีในครั้งนี้เกิดปาฏิหาริย์ต้องมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งอ่าแล้วก็ต้องสิ่งที่อาจารย์ตั้งใจก็คือสิ่งที่ลูกตั้งใจขอให้สำเร็จเป็นจำนวนเงินตึ๊ดๆๆล้านบาทอย่างเงี้ยนะครับทุกคนครับก่อนจะถึงพิธีนั้นน่ะอาจารย์บอกพระองค์ท่านแล้วใช่ไหมแล้วอาจารย์ก็มั่นใจว่ารางวัลที่หนึ่งยังไงก็เข้าถ้าคนตามไลฟ์สดทุกคนจะรู้แล้วก็เข้าจริงๆและในงวดนั้นเนี่ยมีคนได้หลายล้านหลายแสนรวมกันเยอะมากนะครับหลายแบบจำบวกจำนวนเงินไม่ได้แต่มันเยอะมากๆคนสำหรับธุรกิจก็เยอะมากทีนี้หลังจากเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็บินไปที่อินเดียทุกอย่างเหมือนโดนจัดสรรไว้แล้วเราได้ไปเจอกับครูบาอาจารย์ท่านเอ็นดูเราเอาดวงลูกศิษย์เข้าไปที่ติรุปติโดยที่ปกติไม่สามารถเอาเข้าได้ไปคือทุกอย่างโดนจัดสรรไว้อย่างดีหมดมันอัศจรรย์มากนอกเหนือจากนั้นคือเราทุกคนที่ติดตามอาจารย์จะรู้ว่าอาจารย์อยากจะสร้างวัดที่จักรพรรดิเทวาลัยมานานมากเมื่อก่อนก็จะสร้างวัดพระพิฆเนศเขตก็ไม่อนุมัติเกิดปัญหาสร้างวัดองค์พระศิวะก็ไม่ได้ พระแม่ก็ไม่ได้ จนรู้สึกอาจารย์ก็เลยตั้งจิตว่าถ้าสมมุติพระองค์ท่านคือเทพประจำจักรพรรดิเทวาลัยประจำตัวลูกประจำบุตรธิดาของพระองค์ท่านที่ประเทศไทยที่จะมาแล้วจะสร้างความงอกเงยงอกงามให้กับผู้คนขอให้สามารถสร้างวัดได้วันถัดมาข้อความเด้งมาว่าสามารถสร้างได้ที่จักรพรรดิเทวาลัยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตอนนี้เตรียมจะสร้างแล้ว ทุกอย่างมันโดนจัดสรรจริงๆมันมากกว่านี้เยอะมากอาจารย์เล่าไม่หมดนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ทั้งพระองค์ท่านปรากฏตัวขึ้นมาพระนารายณ์บารจีหรือว่าพระโกวินดาเนี่ยนะครับ สิ่งอัศจรรย์เยอะมากความงอกเงยความงอกงามความงอกงามเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในงานคเนศจตุรถีทุกคนที่มาร่วมงานจะเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้มาสักการะพระองค์และตอนนี้พระองค์มาอยู่เบื้องหน้าเราทุกคนแล้วนะครับ แต่อันนี้เป็นลังไม้อาจารย์ไม่สามารถแกะเองได้นะครับ แต่อาจารย์จะแกะพลาสติกให้เราทุกคนก่อนแล้วหลังจากนี้ให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆทีมงานผู้ชายที่จะช่วยกันแกะออกมาแล้วเราทุกคนจะได้เห็นก่อนเพื่อนเลยนะ นี่นอกเหนือจากพระองค์ท่านแล้วก็จะมีเทพอีกเก้าพระองค์ที่จะประทับอยู่งานคเนศจตุรถีในปีนี้ซึ่งจัดใหญ่มากนะครับจัดใหญ่มากๆแล้วก็ทุกคนที่มาก็จะได้ครอบพระพักตร์ของพระแม่ทุรคาเป็นคนกลุ่มแรกด้วยอ่ะผู้ชายมาช่วยหน่อยเร็วเราทุกคนสามารถสังเกตได้ง่ายๆองค์พระนารายณ์บารจีวัดของพระองค์ท่านคือวัดติรุปติคือวัดที่รวยที่สุดในโลกอันดับหนึ่งในหนึ่งวันมีผู้คนมาถวายทรัพย์สินเงินทองหลายร้อยล้านบาทในต่อวันและสิ่งที่เราทุกคนไม่ค่อยรู้คืออะไรรู้ไหมครับ เจ้าสัว ทั้งในและต่างประเทศล้วนมีพระนารายณ์บารจีทั้งหมดเพราะพระองค์คือเทพแห่งความมั่งคั่งอันดับหนึ่งมีทรัพย์มากที่สุดและทำไมรู้ไหมว่าทุกคนต้องไปทำบุญกับองค์พระนารายณ์บารจีที่ติรุปติรู้ไหมครับเพราะถือว่าคนที่ร่วมทำบุญเนี่ยจะเป็นการใช้หนี้กรรมในภพชาตินี้ยิ่งใช้หนี้ทำบุญกับพระองค์ท่านมากเท่าไหร่ยิ่งจะได้รับมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้คนที่ทำบุญร่วมกับพระองค์ท่านเนี่ยจึงได้รับความสำเร็จมากกว่าเดิมแล้วเขาก็จะไปถวายทุกปีมีคนหนึ่งที่เป็นนักธุรกิจแต่บอกชื่อไม่ได้เข้าไปทุกปีปีแรกเขาถวายหนึ่งล้านปีที่สองถวายสิบล้านครับและปีที่สามคือปีนี้รอลุ้นว่าเขาจะถวายเท่าไหร่เพราะว่าแต่ละปีเขาได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆพระองค์ท่านคือเทพแห่งความมั่งคั่งดูจากเครื่องประดับของพระองค์เครื่องทรงก็ได้นะครับ พระองค์ท่านเนี่ยเครื่องทรงแบบแน่นทั้งตัวทรัพย์สมบัติและมากกว่านั้นคือเราทุกคนคนไทยอ่ะมักจะคิดว่าการขอพรด้านความมั่งคั่งต้องขอกับพระแม่ลักษมีใช่ไหมครับถูกต้องแต่การขอพรกับพระนารายณ์บารจีเราจะได้มากกว่านั้นเพราะที่หน้าอกของพระองค์ท่านสองข้างจะมีพระแม่ปัทมาวดีและก็พระแม่ลักษมีนั่นหมายความว่าการสักการะพระโควินดาหรือพระนารายณ์บารจีเนี่ยที่เป็นพระสวามีของพระองค์ท่านเนี่ยของพระแม่ลักษมีทั้งสองพระองค์เนี่ยเราจะได้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของพระแม่และทรัพย์สมบัติของพระนารายณ์บารจีด้วยนั่นเองครับ อ่ะแกะได้เลย โอ้ต้องใช้เครื่องมือใหญ่ด้วยนะเนี่ยระวังด้านหลังด้วยนะเด็บ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สิงหาคมจนถึงวันที่ หก กันยายน เราทุกคนจะมาขอพรและทำพิธีขอเบิกทรัพย์กับพระองค์ท่านด้วยกันในงานคเนศจตุรถีที่บ้านเรานะครับ เดี๋ยวรอดูว่าพระองค์ท่านออกมาแล้วจะสวยแค่ไหน ต้องใช้ค้อนเลยเนาะ ต้องใช้ค้อนเลยครับทุกคน ระวังนะ ระวังที่สุดเลยนะ มีองค์เดียวนะ โอ้ อาจารย์ลืมบอก เดี๋ยวเดือนหน้าอาจารย์จะไปที่ติรุปติ แล้วก็เอาดวงเราทุกคนไปทำพิธีต่อด้วยนะครับ กับพระนารายณ์บราจี สำหรับลูกศิษย์ที่ฝากดวงมาแล้วทุกคนได้ทำหมดเลยครับ มือนะ ตะปูนะ องค์พ่อนะ ระวังทุกอย่างเลยนะ นี่ทุกคนเปิดมาได้แล้ว เราสามารถยกออกได้เลยได้ไหม นี่ องค์พ่ออยู่ในนี้ เราสามารถยกได้เลยไหมอ่ะ ได้เลย
เอาละคนทุกคนตื่นเต้น
มา ทุกคนช่วยจับ คัตเตอร์ออกก่อนกลัว อืม ระวังนะครับ องค์เดียวนะครับ
อันน่ะ
อืม มา เปิดพร้อมกันนะ พระองค์ท่านเสด็จมาถึงจักรพรรดิเทวาลัย พร้อมที่จะประทานพรให้กับบุตรธิดาของพระองค์แล้ว แต่ในระยะเวลาสั้นๆน่ะ แค่ไม่กี่เดือนเนาะเอ็มเนาะ สองเดือนน่ะ หลายสิบล้านบาทที่พระองค์ท่านประทานให้กับลูกหลานนะ แล้วก็ความมากคืออยู่ดีๆก็สามารถสร้างวัดได้ที่นี่ <laughs> ใช่ไหมเอ็ม แป๊บเดียวเลยอ่ะ คือแบบมันอัศจรรย์เยอะมากนะครับ สิ่งมหัศจรรย์เยอะมาก แต่ว่าสำหรับคนที่อยากได้องค์พระนารายณ์บารจี เป็นจี้ เป็นเหรียญ รวมถึงเป็นองค์บูชาแบบนี้รอหน่อยนะ อาจารย์กำลังหาที่ดีให้ เพราะว่าล่าสุดไปที่อินเดียไปมาแล้วอ่ะ ยังอาจารย์รู้สึกว่ายังหาได้ดีกว่านี้ครับ อยากให้เราทุกคนได้รับดีๆไปเลย แล้วก็พิธีที่ดีได้รับจากติรุปติด้วยอย่างเงี้ยนะครับ หลายชั้นมาก เพราะว่าเราป้องกันอย่างดี เสียหายไม่ได้เลยครับ อ่า นี่ไงเป็นชั้นแบบนี้ เดี๋ยวก่อน ปึ๊บ อื้อหือ ส่งตรงมาจากอินเดีย สวยมาก โกวินดา โกวินดา มาแล้ว โอ้ย ขนลุก แต่พูดถึงพระองค์ท่านขนลุกตลอดเลยอะ แล้วก็อย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ถ้าถึงเวลาจะได้รู้เอง แล้วก็ทุกอย่างจะดูง่ายไปหมด แล้วง่ายจริงๆนะครับ โห สวยมาก ดูพระพักตร์สิครับ ดูพระพักตร์พระองค์สิ สวยไหมครับโมฮัน
พระบาลาจีตรงมาแล้วมาจากที่อินเดียที่ประเทศไทย
ใช่ ส่งตรงมาจากโอ้โหสวยมาก นี่ตรงอกเนี่ยก็จะมีพระแม่ปัทมาวดีแล้วก็พระแม่ลักษมีเวลาที่เราขอพรพระองค์ท่านนะขอพรองค์โกวินดาเนี่ยเราก็จะได้พรแล้วก็ได้รับทรัพย์ความโชคดีใดๆต่างๆจากองค์พระแม่ลักษมีแล้วก็พระแม่ปัทมาวดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเทพที่ดูแลเราในช่วงกาลียุคตอนนี้เราอยู่กาลียุคนะครับตอนนี้อยู่กาลียุคกาลียุคเนี่ยจะเป็นยุคที่คนขาดแคลนศีลธรรมขาดแคลนความ ร่ำรวยขาดแคลนใดๆต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์พระนารายณ์บาราจีมีความเชื่อว่าพระองค์ท่านคือเทพที่มาดูแลเราในช่วงกาลียุคนี้เพราะฉะนั้นหากใครก็ตามที่อยากมั่งคั่งสมบูรณ์แล้วก็ได้รับการคุ้มครองจากพระองค์ท่านในทุกๆด้านอยากสำเร็จเนี่ยนะครับต้องบูชาพระองค์ต้องขอพรจากพระองค์เราจึงสังเกตเห็นได้ว่าทำไมวัดของพระองค์จึงเป็นวัดที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกในหนึ่งวันมีผู้บริจาคและเศรษฐีไปบริจาคมากกว่าหนึ่งร้อยล้านนะครับ รวยมากพระองค์รวยมากดูเครื่องประดับของพระองค์ท่าน เราอยากรู้ว่าเทพองค์ไหนรวยให้ดูที่เครื่องทรงพระองค์ท่านนะครับดูง่ายมากเลยพระแม่ลักษมีพระองค์ท่านก็จะมีเงินไหลออกจากมือใช่ไหมอ่านี่พระโกวินดาบาราจีดูครับ นี่คือความร่ำรวยเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานทำธุรกิจอยากสำเร็จด้านการเงินด้านการงานด้านธุรกิจรวมถึงด้านความรักด้วยเพราะพระองค์ท่านจะมีพระแม่ทั้งสองพระองค์ประทับอยู่ตรงนี้หมายถึงความรักด้วยนะครับเนี่ยจะได้ครบหมดเลยนะครับและตั้งแต่พระองค์ท่านเนี่ย ปรากฏมาแล้วเราทำพิธีพระองค์ท่านนะครับสำเร็จมาเรื่อยๆตัวอาจารย์ก็สำเร็จนะครับอาจารย์ตั้งเป้าที่ขอพระองค์ท่านสำเร็จ ที่บอกพระองค์ท่านว่าถ้าใช่ขอให้สร้างวัดได้ก็ได้สร้างสำเร็จถ้า ถ้าใช่ขอให้ลูกศิษย์ได้รับข่าวใหญ่โชคดีหลังจากทำพิธีพระองค์ท่านรางวัลที่หนึ่งก็เข้า ทุกอย่างโดนจัดสรรไว้หมดเลย เดือนหน้าจะไปกราบองค์พ่ออีกครั้งหนึ่งแต่บรรยากาศตอนที่อยู่ติรุปตินะครับ เกินบรรยายมากอ่ะมันยิ่งใหญ่มันทรงพลังด้วยพลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่มากแล้วพระองค์ท่าน ขนลุกไหม ขนลุกสุดๆด้านในคือแบบเกินบรรยายจริงๆแล้วมีความเชื่อนะครับว่าด้านในที่พระองค์ท่านประทับอยู่เป็นองค์พระเป็นพระองค์ท่านจริงๆนะเพราะว่าตอนที่ พระองค์ท่านเนี่ยตอนนั้นน่ะอวตารมาเป็นศรีนิวาสะใช่ไหมอวตารมาเป็นมนุษย์เพื่อแต่งงานกับพระแม่ปัทมาวดีแล้วหลังจากนั้นพระแม่ลักษมีพอรู้เรื่องเขาก็มาถามว่าทำไมพระสวามีถึงมาแต่งงานกับผู้หญิงแล้ว กับหญิงอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพระนารายณ์บาราจีอ่ะหรือว่าตอนนั้นชื่อ ศรีนิวาสะเนี่ยพระองค์ท่านก็เลยบอกว่าถึงเวลาที่ท่านต้องปรากฏตัวแล้วต้องบอกแล้วว่าพระองค์ท่านมาเนี่ยเป็นอวตารของพระองค์ท่านเพื่อที่จะมาดับทุกข์ให้กับหมู่มวลมนุษย์ในจักรวาลและในโลกใบนี้แล้วพระองค์ท่านก็เปลี่ยนตัวเองให้เป็นศิลาหินสาเหตุที่โอ้ สาเหตุที่ พระองค์ท่านประทับอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ เพราะว่าจุดเกิดเหตุเกิดอยู่ตรงนั้นแล้วก็สาเหตุที่พระแม่ทั้งสองพระองค์เนี่ยได้มาอยู่เพราะหน้าอกพระองค์ท่านเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่พระองค์ท่านบอกความจริงว่าท่านคือพระนารายณ์อวตารมาแล้วกลายมาเป็นพระนารายณ์บาราจีเนี่ยท่านพระองค์ท่านได้เปลี่ยนตัวเองกลายเป็นศิลาเป็นหินศิลาเป็นหินดำเสร็จเรียบร้อยพระแม่ทั้งสองพระองค์ก็รู้ความจริงก็เลยแบบงั้นก็แบ่งร่างอวตารมาประทับคู่กันกับพระองค์ก็คือพระแม่ลักษมีและก็แม่พระแม่ปัทมาวดีพระองค์ท่านคือเทพแห่งความร่ำรวยและอาจารย์เชื่อว่าในประเทศไทยอ่ะคนยังไม่ค่อยนิยมคนไม่ค่อยรู้จักแต่ในความเป็นจริงในระดับโลกอะครับนักธุรกิจหรือผู้คนจะหลั่งไหลไปกราบไหว้ขอพรพระองค์ท่านเยอะมากในหนึ่งวันที่ติรุปตินะครับคนไปขอพรเป็นหลักหลายล้านคนต่อวันในหนึ่งปีมีการทำข้อมูลนะครับหลายสิบล้านคนต่อปีหรือเป็นร้อยล้านต่อปีที่ไปขอพรหากเราทุกคนเดินเข้าไปทำพิธีขอพรด้านในไปขอพรพระองค์ด้านในต้องใช้เวลาในการรอคอยประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงกว่าจะได้เข้านะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสุดๆเลยและโมฮันจะเริ่มทำพิธี แล้วนะครับเพราะวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้มาขอพรพระองค์ท่านด้วยกันนะโอ้สุดยอดเลยสวยมาก พ่อสวยมาก และวัดที่เราจะสร้างนะ อยู่ตรงนี้จะมีพระองค์ท่านประทับอยู่แล้วก็ช่างที่จะแกะสลักให้กับเราคือช่างจากประเทศอินเดียนั่นคือคุณอรุณโยกิราชซึ่งเป็นช่างอันดับหนึ่งของประเทศอินเดียที่จะมาแกะสลักหินดำ ของพระองค์ท่านแล้วก็แกะออกมานะครับอรุณโยกิราชเนี่ยเป็นศิลปินอันดับที่ห้าของตระกูลตระกูลของเขาเนี่ยเป็นตระกูลที่เป็นศิลปินมาทุกชั่วอายุคนมาห้ารุ่นแล้วเขาเป็นรุ่นที่ห้าในรุ่นปู่ของเขาเนี่ยได้รับรางวัลจากประธานาธิบดีอินเดียรุ่นพ่อได้รับใบประกาศนียบัตรระดับประเทศและคุณอรุณโยกิราชมีผลงานระดับประเทศที่อยู่ในอินเดียเยอะมากและอยู่ในโลกนี้เยอะมากรวมถึงหนึ่งในผลงานคือการแกะสลักพระรามอยู่ที่วัดอโยธยาซึ่งเป็นวัดอันดับต้นๆของประเทศอินเดียด้วยและคุณอรุณโยกิราชเนี่ยจะเป็นคนแกะสลักให้อันนี้ก็อัศจรรย์อ่ะอาจารย์พูดนิดนึง อาจารย์คิดไม่ออกว่าอ่ะแล้วถ้าจะอัญเชิญพระองค์ท่านมาประทับที่ประเทศไทยจะทำยังไงใครจะเป็นคนแกะสลักให้ แล้วอยู่ดีๆก็ได้คอนแทคมาจากคุณอรุณอาจารย์ถามทุกคนแบบนี้ คนอินเดียมีพันกว่าล้านคน แล้วเขาเป็นอันดับหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งพันล้านคนนะครับการจะเข้าถึงยากไหมครับยากมากแต่อาจารย์ไปอินเดียครั้งที่แล้วอะครับ อยู่ดีๆก็ได้คอนแทคมาและได้เข้าไปพบกับคุณอรุณโยกิราชซึ่งโดยปกติแล้วหนึ่งปีคุณอรุณจะรับแกะสลักงานไม่เกินสี่ชิ้นต่อหนึ่งปีเขาไม่รับงานทั่วไปแต่พอเราไปถึงคุยกันแป๊บหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงคุณอรุณโยกิราชตัดสินใจแกะสลักหินพระนารายณ์บารจีตามแบบฉบับต้นกำเนิดที่ติรุปติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับเราทั้งขนาดทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะหมดเลย ทุกคนว่ามันบังเอิญไหม เกิดขึ้นได้ยังไงอะ มากกว่านั้นยังไม่หมดนะโอ้ขนลุกยังไม่หมด ความบังเอิญยังไม่หมด วัดที่เราจะสร้างรู้ไหมว่าใครเป็นคนมาสร้างอาจารย์คิดในใจเอ๊ะทำยังไงอะเราจะสร้างวัดแบบไหนยังไงบ้างอยากได้ศิลปะอินเดีย ช่างผู้ที่ออกแบบและสร้างวัดที่ศักติปีถะและวัดจโยติลิงที่ไฮเดราบัด จะมาแกะสลักสร้างวัดให้เราที่ประเทศไทยทั้งหมดเลยครับ ขนลุกไหมเกิดขึ้นได้ยังไงอาจารย์เป็นอาจารย์ตัวเล็กๆที่ประเทศไทยที่อินเดียไม่รู้ว่ามีคนรู้จักหรือเปล่ารู้จักแค่ไหนแต่ไปที่โน่นนะครับช่างก็ได้ช่างฝีมืออันดับหนึ่งของอินเดียได้ช่างในการทำสร้างวัดที่ไฮเดราบัดที่วัดเป็นระดับประเทศระดับโลกที่ก็มาทำให้คือทุกอย่างครบพร้อมเหมือนครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะเป็นคำตอบให้เองทุกอย่างจะโดนจัดสรรมาเองและพระองค์ท่านปรากฏตัวแค่สองเดือนสุดๆไหมครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราทุกคนนะอาจารย์ตั้งใจจะสร้างวัดให้สำเร็จและอาจารย์เชื่อว่าเราทุกคนที่ได้ติดตามอาจารย์ได้เห็นอาจารย์ได้ร่วมพิธีกับอาจารย์เราทุกคนคือบุตรธิดาของพระองค์ท่านและจากวันนี้เป็นต้นไปเราจะศรัทธาพระองค์มากที่สุดเพราะพระองค์จะคอยปกปักรักษาเราและเราจะสร้างมหากุศลครั้งใหญ่ไปด้วยกันเพราะว่าเราไม่ใช่ผู้ถูกเลือกครับแต่เราคือคนนั้นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วคือบุตรคือธิดาของพระองค์ท่านและเราจะสร้างวัดแห่งนี้ให้สำเร็จไปด้วยกันและอาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนจะได้รับพรอันประเสริฐจากพระองค์อย่างแน่นอนครับ
ॐ वेङ्कटरमणाय नमः। सभूमिगुं सर्वतः स्मृत्वा त्यतिष्ठद्दशाङ्गुलं मा। ॐ श्री परमात्मने नमः। ॐ प्रभो मया हृतानि पुष्पाणि पूजार्थं प्रतिगृह्यताम्। ॐ श्री वेङ्कटरमणाय नमः। ॐ धूरसि धूर्वधूर्वन्तं धूर्वदञ्जोऽस्मान् धूर्वदिदं धूर्वजं वयं धूर्वामः। देवानामधिवन्दितमग्गुं सस्नितमं परम्। ॐ श्रीबालाजीदेवताभ्यो नमः। प्रपद्यामि सद्यो जाताय वे नमो नमः। श्री तिरुपति बालाजी देवताभ्यो नमः। वेङ्कटरमण गोविन्द
โกวินดา
वेङ्कटरमण
โกวินดา
गोविन्द वेङ्कटरमण
โกวินดา
ॐ नानासुगन्धिपुष्पाणि यथा कालोद्भवानि च पुष्पाञ्जलिर्मयाण परमेश्वर ध्यान परमेश्वर नमः सर्वहितार्थाय कृतः अनन्तकोटि नमस्कारान् समर्पयामि। नमस्करो।
ดีใจอ่ะ